นี่วันนี้ได้องค์หนึ่งอันนี้ที่ไหนครับใครรู้จักบ้าง
พระเก่าราคาแบ่งปันสุดๆครับ ขอบคุณจ้า
องค์นี้พระที่ไหนครับพี่
ปู่เทียนวัดโบสถ์ ปู่เทียน
โอ้ย โอ้ย
อุ้ยเนื้อ
ตัวจริงไหม
ปู่เทียนปู่เทียนพี่ธีรวัฒน์ปู่เทียนพี่รัตน์ปู่เทียนพี่รัตน์โอ้ยเนื้อพี่เจ้าบอกว่าปู่เทียนวัดโบสถ์
เล่นเท่าไหร่พี่ๆแบบนี้นะครับเล่นเท่าไหร่ครับปู่เทียนวัดโบสถ์ตัวจริงด้วยนะ ตัวจริงเสียงจริงนะครับองค์นี้
แท้เลยครับอาจารย์ คุยกันลักหมื่น
ผมบอกเลยนะ องค์นี้ผ่านการแช่น้ำมนต์มาด้วยเห็นไหม ดูนะครับ วิธีการดูเนื้อปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ เนื้อเขาจะคล้ายๆนะครับ ปู่นาคนะครับ บางหุ่นพรม09นะครับนั่นแหละครับยุคเดียวกัน นะครับแล้วต้องบอกว่าองค์เนี้ยนะครับพิเศษด้วยนะแช่น้ำมนต์เห็นไหม เนี่ยเป็นคราบน้ำมนต์พี่สุดจริง โห
เนื้อโคตรอร่อยครับดูครับไข่
มีพลังนะเนี่ย มีพลังนะเนี่ยองค์เนี้ยจริง โอ้โห นี่ต้องจับพลังกันเลยนะเนี่ย นะครับฝั่งตะกรุดจะประมูลดีไหมนะ ใครจะควรคู่กับสมเด็จปู่เทียนองค์นี้พี่ ประกวดนี่เพอๆได้แชมป์นะองค์นี้ผมจะบอกให้ พระไม่เคยออกจากบ้านเข้ามาเลยพี่นะครับผมโคตรดีใจเลยวันนี้
สวยจัดเลยครับประกวดติดแน่บอกเลย
25 วิคงไม่พอกับพระองค์นี้หรอกนะครับอันนี้ตัวจริงนะแพงนะครับปู่เทียนวัดโบสถ์อะ
โอ้โห
เก๋เต็มบ้านเต็มเมืองพี่ เป็นผง12นักษัตรนะครับ
ประมูลเลย
ใครอยากให้ประมูลกดโอเคมาโอเคน้อยไม่ประมูลให้นะพี่
สาวเสียงหน่อยลูกพี่โอ้ปู่เทียนวัดโบสถ์องค์นี้ ขอคนละหนึ่งโอเคค่ะพี่จ๋า
ขอคนละหนึ่งโอเคครับ
จัดไปลูกพี่โอเคโอเค โอเคโอเคพี่รัตโอเคพี่รัตโอเคพี่ธนภูมิโอเคนะพี่จ๋าพี่รัตโอเค พี่ดุกูลโอเค โอ้ยสุดจริงพี่ ฟังตะกรุดด้วยจะเจออีกเมื่อไหร่ครับ จริงลูกพี่
แพงก็แพงเก็บไว้ก่อนนะถ้าเสียได้นะครับ ก็ผมก็นะครับเช็คโอเคก่อนไงพี่นะครับผมไม่ได้เสียดายอะไรหรอกพี่นะครับเพราะว่านะครับต้องบอกว่า
แล้วบอกเป็นเงิ น
นะครับของบางอย่างเนี่ยที่ผมเอามาแบ่งเนี่ยนะครับผมก็ได้มาผมก็ พอใจที่จะแบ่งนะครับแล้วก็เป็นพระผมด้วยนะ นี่
อาจารย์แบงค์สุดยอดอยู่แล้วครับแบ่งปันเรื่องเงินไม่ได้สนใจ ขอบพระคุณค่ะ
โหแล้วพี่ดูดิโคตรคลาสสิกเลย จริงนะ เนี่ย โอ้โห ผง12นักษัตรนะครับปู่เทียนวัดโบสถ์ นะครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพิมพ์จัมโบ้นะครับปู่เทียนวัดโบสถ์ประมูลให้25วิใครจะได้เนี่ยนะครับ เปิดแรกมาเวลาเดินพี่พิมพ์เริ่มก่อน เปิดแรกมาเวลาเดินพี่ ผง12นักษัตรนะครับนี่ ต้องใช้กระดูกสัตว์เนี่ยนะครับเผาปีละนะครับปีละอย่างนะครับอย่างปีมะโรงนะครับมะเมียมะเสงนะครับก็เอารวมนะครับ12ปีเนี่ยถึงจะทำพระสมเด็จได้
มาที่ 1,000 บาทมาที่ 2,000 บาทมาที่ 3,500 บาทแล้วนะคะตอนนี้
มาที่เท่าไหร่แล้ว
มาที่ 3,500 บาทราคาซ้ายแล้วนะคะพี่จ๋า พี่น่าบอกว่าหมื่นกว่าเลยนะนั่น มาที่ 3,500 บาทมาที่ 4,000 บาทพี่จ๋าตอนนี้อยู่ที่ 4,000 บาทนะคะพี่จ๋าที่พี่วินัยนะคะสวัสดีพี่บุญญาพรด้วยนะคะพี่จ๋ามาที่ 5,000 บาทราคาสุดท้ายพี่มาที่
เท่าไหร่นะแอด
5,000 บาทพี่จ๋ามาที่ 5,200
มาที่ 5,200 บาทครับสมเด็จ12นักษัตรหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์พี่นี่คือพระผงอันดับหนึ่งเมืองปทุมเท่าไหร่นะแอด
อยู่ที่ 5,200 บาทมาที่ 5,300 บาทนะคะพี่จ๋ามาที่ 5,300 บาทราคาสุดท้ายทำให้ค้าหมื่นแย่แน่
เย้ดิครับราคานี้พี่โหเราต้องบอกว่าตัวจริงเสียงจริงนะเวลาหมดเวลาครับ
อยู่ที่ 5,300 บาทนะคะพี่จ๋าราคาสุดท้ายมาที่ 5,300
โหแล้วพี่ดูดิ โคตรเดิมเลยองค์เนี้ย โคตรเดิมเลยนะองค์เนี้ยใครได้ไปนี่คิดถึงไปอีกนานเลยนะครับนี่ พิมพ์ปิดไปแล้วนะครับใครจะได้ไปมาดูกันจ้า
โอ้ยเป็นเรื่องแล้วครับผมขนลุกเลยค่ะปิดไปเรียบร้อยค่ะ
ปิดไปที่
ปิดไปในราคา
โหดูเนื้อ
5,400 บาทนะคะพี่จ๋าที่พี่บุญญาพรเมืองชนขอบพระคุณครับผม
ข้อพระคุณจ้ะพี่
มา จ้าดอกไม่ทัน 5,800 ก็ไม่ทันแล้วค่ะ
ข้อพระคุณจ้ะพี่ข้อพระคุณจ้ะ ร่ำรวยร่ำรวยจ้ะพี่นี่
ลอยไปแล้ว